หมาไม่ลูกอ่อนกลัวความผิด จึงวิ่งเข้าป่าจ้อย จึงวิ่งเข้าป่าจ้อย
ฮะ วิ่งเข้าป่าจอย
ใช่
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวด่วนมวลห้าช่วงข่าวทุเรศทุเรศ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวด่วนมวลห้า
กับดิฉันนางสาวบุญประกอบภาคลมกกสาวค่ะ
และดิฉันนางสาวบุญประกรณ์น่าตื่นสวย
ที่น่าสนใจกันเลยนะคะลุ้นระทึกชายวัย ยี่สิบเอ็ด เรียน สี่ ปีด้วยความภาคเพียรพยายามทำให้เขาค้นพบความจริงอันน่าอัศจรรย์ว่า ความจริงแล้ว
ว่า
เขาถนัดขวาค่ะ
โอ้เป็นความพยายามที่ไม่สูญเปล่าจริงๆนะคะ ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ วัยรุ่นชายสองคนขับรถเพื่อจะไปซื้อตุ๊กตามาเล่น ระหว่างทางกลับเจอหมาไม่ลูกอ่อนลัดทาง จึงทำให้รถเสียหลักเข้ากันหัวหมาไม่ลูกอ่อนกลัวความผิด จึงวิ่งเข้าป่าจ้อย จึงวิ่งเข้าป่าจ้อย
ฮะ วิ่งเข้าป่าจอย
ใช่
ข่าวต่อไปกันเลยนะคะพลิกแผ่นฟ้าตามล่าหาคนหายได้รับแจ้งมาว่านางพริกสีหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ โดยนางพริกสีได้ลงเรือน้อยลำบักใหญ่ไปคนเดียวกับเพื่อนอีกสามคนตอนนี้ได้รับความร่วมมือจากกู้ภัยทางน้ำที่อยู่ใต้ถ้ำบาดาลเขาบอกว่าถ้าข่าวยังไงเราจะติดต่อมาค่ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้คนที่หายแล้วก็กู้ภัยทางน้ำด้วยนะคะ
ค่ะ
ข่าวต่อไปกันเลยนะคะ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน รถไฟลอยฟ้าชนกับรถไฟฟ้าใต้ดิน เครื่องบินวิ่งบนถนน รถยนต์บินขึ้นฟ้า
ข้างบนฟ้านี่จะมีปั๊มน้ำมันไหมคะ
ต้องต้องรอข่าวอีกทีค่ะ
โอ้ มาพบกับผู้สนับสนุนหลักของเราเลยนะคะ
มาพบกับผู้สนับสนุนหลักของเรากันเลยนะคะ
การสอยผลไม้จะง่ายขึ้นแค่เรามีไม้เส้าตายยีราฟชูคอมะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโออยู่ไหนก็อยู่ใกล้ที่เอื้อมก็ได้กินถ้าเรามีไม้เส้าตายยีราฟชูคอเย้
ชูคอเป็นงู
เออ
เฟืองอัดก้อนตาควายยิ้ม อิ่มท้องนาน เพิ่มแคลเซียมบริหารกาวเหมาะสำหรับคนอกหักและโดนสวมเขา
น่ากิน
เออสำหรับเธอเลยนะสำหรับเธอเลยนะ เออ
ไก่กระตัก ต้องต้องเทคโนโลยีสุดล้ำแม้เราจะนอนดึกคุ้นตาค้ำเราก็ตื่นทันต้องนาฬิกาปลุกตาไก่กระตักเท่านั้น
โย่ ยาเลอคิโพตามวังพันปี จี๊ดจ๊าดบาด หน้าท้องเบนลาบสลายไขมันต้องตามวังพันปี เย้ ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุน
ขอลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ไปไปไปเป็นเหล็กน้ำปะลุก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 
ไอโอมตีลังกาโซ่
โอ้โหมันตีกับไอโอม
นี่เอาของไม่เก็บอันนี้
ค่ะ โอ้ย action ต้องทำงานมาได้ดิ
หนึ่งสองสาม
Action
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวด่วนมวลห้าช่วงข่าวทั่วทิพย์เ
บอกไปเลยหัวก็ไม่ยังบอกไปเลย
ดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวด่วนมวลห้า
ทั่วทีบช่วงช่วง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวด่วนมวลห้าช่วงข่าวทั่วทิพย์ทั่วแดนกับดิฉันนางสาวบุญประกบฮักหลบกบเสาค่ะ
และดิฉันนางสาวบุญประกอบนอนตื่นสวยค่ะ
บุญประกรณ์
ประกรณ์นอนสวยเอาไว้
ทำไมมันมืดจังเลย
จึงทำให้รถเสียหลักเข้ากันหัว เอาต่อไปกันเลยนะคะไว้อุ้ยเอาใหม่ ต่อไปเลยนะคะ
พบกับข่าวต่อไปเลยนะคะ